เราสามารถนำเอาความสามารถของ เอ ไอ มาช่วยในงานออกแบบกราฟิกต่างๆได้เลยนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะพาพวกเรานะครับไปใช้ เอ ไอ นะครับตัว Bing นะครับช่วยในการออกแบบโลโก้ของเสื้อตามที่เราอยากได้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะทำได้อย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมในวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมนะ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่เว็บไซต์ครับ bing dot com นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการล็อกอินนะครับ Account ของเราให้เรียบร้อย ท่านใดที่ยังไม่เคยมี Account ของตัว Bing นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำการสมัครได้นะครับ ปกติแล้วจะมีคำว่า sign in อยู่บริเวณนี้นะครับ เข้าไปแล้วเขาจะมีเมนูให้สมัครนะครับนะ ในที่นี้อาจารย์มี Account แล้วนะ อาจารย์ก็จะเรียก bing dot com slash image มี s ด้วย slash create อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการออกแบบนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถพิมพ์พร้อมหรือว่าความต้องการของเราเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับตัว Microsoft Bing เนี่ยนะครับสามารถพิมพ์ได้ทั้งพร้อมที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับ ในวันหนึ่งๆนะครับเราจะมีเครดิตประมาณ สิบสี่ เหรียญนะครับ เราสามารถใช้ได้นะครับ เหรียญนี้ก็จะทำให้เราสามารถเจนรูปภาพได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ เราลองออกแบบมาเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อาจารย์ก็จะพิมพ์ว่าออกแบบ โลโก้ เสื้อ อ่าเสื้อยืดนะครับ เอาสีอะไรดีครับ เราเอาสีดำนะครับ อ่าแล้วก็เสื้อยืดของเรานะครับ มีรูป ถ้าเราจะเอาแบบตัวอย่างของอาจารย์นะครับ เราก็อาจจะใส่เป็นเช่น มีพิทบูอ่า dog อ่านะครับ แค่นี้พอไหมนะครับ ถ้าเราบอกว่าเราเอาประมาณแค่นี้พอเราก็พอแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า พร้อม ข้อความนะครับ อยากให้เขาใส่ข้อความไปด้วยนะครับ อย่างเช่นคำว่า พิทบูนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป นะครับ อ่าแล้วก็เราอาจจะมีการคอมมาบอกต่ออีกนะครับว่า ออยู่บน พื้นหลัง สีเทา อ่าแบบนี้นะครับ แล้วแต่เรานะ เราสามารถใส่ดีเทลของภาพต่างๆได้เลยนะครับ เราก็กดสร้าง เมื่อเรากดสร้างแล้วนะครับ ตัวเครดิตเหรียญของเราก็จะถูกลดลงนะครับในระหว่างนี้เราต้องรอนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว เอ ไอ ของ Bing นะครับ ก็จะทำการสร้างรูปภาพตามพร้อมให้เรา ว้าว เป็นไงบ้างครับ สวยเท่ไปเลยนะครับนะ ก็จะสร้างให้เราประมาณ สี่ แบบนะครับ เป็นรูปแบบที่เราก็ดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ สมมติว่าเราชอบแบบนี้เราก็ลองคลิกนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ ถ้าเราโอเคนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับนำมาใช้งานนะครับนะ เพื่อสร้างเป็นต้นแบบต่อไปแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะลองคลิกเข้าไปดูนะอลองดูว่ารูปที่เราได้นั้นนะครับ มันจะมีรูปลักษณ์มีความชัดเจนแบบไหน อันนี้คือรูปที่อยู่ในเครื่องนะครับ ชัดมากครับ ชัดมากนะ เอาไปทำเพจสกรีนอะไรต่างๆก็น่าจะดีเลยนะครับนะ เห็นเป็นต้นแบบเมื่อสกรีนลงเสื้อแล้วเป็นอย่างไรนะครับดูเสร็จก็ดูแบบอื่นนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะเราชอบแบบนี้ไหมนะครับ เราก็เลือกดูได้นะครับ แบบนี้ก็สวยเท่ดีนะครับ สวยทุกรูปเลยนะครับ ต้องบอกว่าเก่งมากนะครับ เอ ไอ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับ ในการที่จะสร้างสรรค์ภาพสวยๆต่างๆให้เราโอ้แบบนี้ก็ก็เท่ดีนะครับนะครับนะเราอาจจะมีการเอารูปนี้มาเป็นตัวตั้งต้นนะครับแล้วมาเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนเทคอะไรต่างๆได้เลยนะครับ ชอบมากเลยนะครับแต่ว่ารูปนี้สวยดีนะครับนะอ่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียให้กับเรานะครับ เดี๋ยวจันขอลองปรับเป็นสีขาวดูนะครับ อยากรู้ว่าถ้าเราปรับเสื้อสีเสื้อเป็นสีขาวจะจะออกมาแบบไหนนะครับอลองดูนะอลองดูครับอลองสร้างอีกครั้งหนึ่ง อยากดูว่าการปรับเปลี่ยนสีเนี่ยจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยเขาเก่งในการที่จะปรับรูปแบบให้สวยงามได้ไหมนะครับ เมื่อกี้ภาพสีดำสวยมากนะครับอรอสักครู่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยการเจนภาพถ้าเรายังคงมีเหรียญนะครับ ก็จะใช้ในคราวหนึ่งเนี่ยไม่เกิน สามสิบ วินะก็จะออกมา โอ้สวยเหมือนกันนะครับ เสื้อสีขาวนะครับ แล้วก็มีรูปสุนัขพิทบูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะว่าเป็นไอเดียในการออกแบบที่ดีนะครับนะ มันก็ช่วยทุ่นระยะเวลาในการทำงานของเรามากเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ โอเคครับ หวังว่าสิ่งที่เราได้ทำในวันนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ในการที่จะเอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยทำให้เราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะ ลองฝึกปฏิบัติทำตามอาจารย์ดูได้ยังไง ส่งลิงก์รูปมาให้ดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ จะไม่พลาดองค์ความรู้ดีๆนะครับ จากช่อง IT around U ครับ พบกันใหม่ในวิดีโอความรู้ใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ